ทริปนี้เราจะพากันไปที่ชลบุรีนะครับ เป็นทริปแรกในการท่องเที่ยวกับรายการ Aum Aum travel นะครับผม เราจะพากันไปดูหาดลับ แล้วก็ไปดูตลาดของทะเลสดๆ ที่สดจริงๆ ราคากันเองมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็ดูกันได้เลยในรายการ Aum Aum travel EP แรกนะครับผม
ซอยนาจอมเทียน 36 มาแล้วนะครับ เราจะพาไปดูหาดลับที่พัทยานะครับผม นี่แหละ ซอยเล็กๆเข้ามาเลย สุดซอยเดินอีกหน่อยหนึ่ง ถึงแล้วนะครับ หาดลับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงนี้เลย เรารถจอดตรงนี้แล้วก็เดินลงไปตรงนี้พักหนึ่งนะครับ ถึงแล้วครับผมหาดลับ เดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปข้างๆโรงแรม อะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยหรูๆเนี่ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เราเลยต้องเดินลงไป หาดลับ นี่นะครับ นี่คือหาดลับที่เราพูดถึงกัน เหมือนน้ำจะขึ้นตอนเช้าหน่อยหนึ่ง แต่พระอาทิตย์ยังไม่มาเลยครับ <laughs> ไปกัน มีทางเดินลงนิดหน่อยที่เขาบอกว่าเหนื่อย แต่จริงๆแล้วโอ้สำหรับเราไม่เหนื่อยหรอก เด็กๆ
ลงไม่เหนื่อยขึ้น
ขึ้นอาจจะชันนิดนึง แต่ก็เด็กๆหน่อย
ประมาณเหรอ
หาดลับ โอ้วิวสวยด้วย มีต้นตะบองเพชรด้วย นี่ เราเจอทะเลแล้ว โอ้ย เขาไข่ข้อเข่าจะเสื่อมไหม <laughs> โอ้ สวยจัง นี่ไง เราถึงแล้วครับ หาดลับ
ข้ามโขดหินข้างไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้อะ นี่ไงทางนี้เปล่าเดินตึกตึกตึก
ใช่ปะ
ใช่ ไปหาดตรงนู้นไง แต่ฝั่งนู้นเป็นโขดหินหมดเลย นี่ไปตรงนี้ดีกว่า ไป ถึงแล้วนะครับ หาดลับ สวยมากแต่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นครับ No sunshine <laughs> นี่ก็7 โมงแล้ว แต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวเราจะพาเดินไปตรงโขดหินตรงนู้น แล้วก็พาไปหาดทรายตรงนู้นนะครับ ไป มุมถ่ายรูปเยอะมากครับ หาดลับๆ แสงเริ่มมาแล้ว สวยครับผม เงียบด้วยไม่มีใครเลยมีแค่เขามาตกปลาหน่อยเดียว เองแล้วนู่นเราเห็นประภาคารด้วย ตรงท่าเรือ น่าจะเป็นพัทยาใต้นะครับ เห็นปะ พัทยาใต้ตรงนู้นเลย เป็นท่าเรือ นะครับ โอ้โห เดินลงสบาย แต่เดินขึ้นนะเหนื่อย โอ้ โหแม่เจ้า โอ้กี่ขั้นแล้วเนี่ย เหนื่อยเลยนะเนี่ย เรียบร้อย ตะวันลับฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินพวกเราจำใส เหนื่อยใช่ไหม หาดลับ ช่างอ้ำจะพาไปเที่ยวตลาดลานโพนาเกลือพัทยานะครับผม ซึ่งจะเป็นแหล่งขายอาหารทะเลที่มีที่จอดรถระดับเป็นตึก3ชั้นด้วยนะครับ เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แล้วอย่างหนึ่งราคาอาหารค่อนข้างจะถูกนะครับ แล้วจะมีอะไรบ้างในนั้น เดี๋ยวเราพาไปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่พักกันถึง ชลบุรีแล้ว เพื่อไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าครับ ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดลานโพนาเกลือครับ เพิ่งเอารถยนต์เข้าไปจอดมาได้ครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรบ้าง นักท่องเที่ยวเพียบเลยครับ ก็คืออยู่สุดขอบของพัทยาเหนือนั่นแหละ เราจะพามาดูราคาอาหารทะเลที่ทะเลกันดีกว่าครับ เจ๋ง นี่มีปูสดๆด้วยครับ เคยเห็นหรือเปล่า โลละ450 250ก็มี เยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ยหอยเม่น เคยเห็นไหม50 บาทเองยังถูกอ่ะ เจ๋งอ่ะ ครับ น่ากินมากเป็นจิ้มซีฟู้ดด้วย ดูที่ของทะเลถูกๆเพียบไปหมดเลย ปูแกะแล้วก็มี260 บาท พิษโลกไม่มี หาไม่ได้นะเนี่ย ว้าว น่ากินไปหมดเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลยครับ ผักสดก็มีนะ โอ้ปลาหมึกดูดิ สดทั้งนั้นเลย โอ้ คนเยอะมากครับ โอ้ยกุ้ง หัวเบลเลอร์เลยอะ <laughs> น่ากิน โอ้ยปูไข่ปูไข่ปูไข่ เคยเห็นว่าที่พิษโลกไม่มีเหมือนกัน ไข่แดงเถือก1,400กั้งยักษ์ สุดยอด วันนี้ช่างอ้ำพามาดูอะไรใหม่ๆกุ้งมังกรเคยเห็นไหม ของจริงนะเนี่ยกุ้งแซ่สุดยอด ไม่แพงด้วย1,600เองโลนึง
นี่1,200
อ๋อ1,200อ๋อลด
เราให้คนจีนต่อ
ได้ครับพิษโลกไม่มีนะเนี่ยอย่างเงี้ย ครับขอบคุณครับ
อยู่พิษโลกเหรอ
ครับผม มาเที่ยว เพิ่งมาตลาดครั้งแรกแล้ว ของสดๆเพียบนี่มันคือกุ้งยักษ์ ใหญ่มาก เคยเห็นไหมปูมันจุกๆออกตูดเลยเนี่ย เด็ดจริงๆอย่าลืมนะถ้ามาชลบุรีแวะมาตลาดนี้ได้เลยนะ มีที่จอดรถแบบเป็นตึก 2-3 ชั้นเลย ถูกมาก กุ้ง ดีมีของดีๆเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติก็จะมาซื้อของทะเลกินกันเองเยอะเลยเหมือนกันนะครับผม ไม่เว้นแม้แต่คนไทยนะ ดูสิหอยแมงภู่70 บาท เมื่อกี้เรา เปิดเข้ามาก็เจอ หอยเม่นแล้วอะ50 บาทอย่างถูก นี่มันโคตรกุ้งหรือเปล่าหัวเบลเลอร์เลย หอยอะไรก็ไม่รู้ใหญ่มาก50 บาท รู้สึกกุ้งมังกรจะเยอะมากเลยอะ เห็นไหม เยอะมากยอด เจอแล้ว สาหร่ายพวงองุ่น เราเจอร้านปลาสดแล้ว เยอะแยะมากเลย มีปลาฉลามน้อยด้วย โอ้น่ากิน ฮะนี่มันหอยกระโจนจะโจงโดง ตัวเบลเลอร์เลย น่ากินมากๆนี่คือโคตรปลาหมึกครับปลาหมึกยักษ์ <laughs> ใหญ่มาก หอยหลอดเต็มเลยอ่ะ ไม่ใช่ของดีๆ ถูกด้วย ปลาอะไรเนี่ยปลาฉลามน่ากินมาก นี่คือกั้งอะไรก็ไม่รู้ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ แมงดาก็มี ของเพียบเลยนะครับมีแม้กระทั่งไข่แมงดาแกะแล้วอ่ะเยอะมาก เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรไปกินบ้างนะครับผมทริปด่วนครับ มาชลบุรีครับพัทยาเหนือ ก็เขาเรียกว่าตลาดก่อนถึงพัทยาเหนือดีกว่าเราก็จะเจอแล้วเป็นตลาดขายของทะเลอยู่ขอบติดทะเลเลยดีกว่า ก็มีที่จอดรถระดับ 2-3 ชั้นเลยอะ ที่จอดรถดีมากแล้วก็ของสดแล้วก็ราคาถูกแม้กระทั่งหอยเม่นที่เราเจอตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ราคา50 บาทเริ่มต้น ต้องมาลอง ของเยอะแยะมากมาย แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติจะ มาตลาดสดอย่างนี้กันเยอะแล้วเหมือนซื้อของไป ทำกินกันเองแล้วอะครับ เหมือนชาวต่างชาติจะอัปเกรดใหม่ <laughs> มาซื้อของทะเลไปทำกินกันเองแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่น่าเชื่อ ปกติสมัยก่อนจะมีแต่คนไทยชาวบ้านที่มาซื้อตลาดอย่างนี้กันนะแต่ตอนนี้รู้สึกจะมีคนจีน เยอะแยะไปหมดเต็มตลาดไปหมดเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีขายครับสำเร็จรูป
เดี๋ยวหอยนั่นบ่ให้
ถือว่าเจ๋งมากครับ มี หลายประเทศมากชาวจีนก็เต็มไปหมด เดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติมาซื้อวัตถุดิบกันเองหมดแล้ว <laughs> เข้าไล่ต่อกันแล้วเห็นไหม โนโนโนกันพี่แก้วต่อกันเก่งเหลือเกิน อันนี้คนจีนต่อเก่งกัน <laughs> เอาเลย เหรอ เหมือนจะเพิ่งเห็นนักท่องเที่ยวมาเดินตลาดกันเยอะแล้วนะ อ๋อ ครับ ใช่ ต่อเป็นนิสัยมากกว่าผมว่าเคยชิน <laughs> เมื่อก่อนตอนผมเด็กๆเที่ยวตลาดอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวมาเดินซื้อของเลยนะเดี๋ยวนี้เหมือนมาซื้อกันเองหมดเลยอะโอ้โห ร้ายเหมือนกันขอบคุณครับ มาทะเลไม่ต้องทำน้ำจิ้มมา เขามีขาย เจ๋ง แล้วเราก็ได้วัตถุดิบเต็มอัตราครับผมเต็มเลยครับ ราคาก็กันเองด้วย ของสดๆต้องมาที่นี่เท่านั้น จ้ะ เอา200 บาท แกะให้ผมหน่อยนะครับ 50 บาทเอง มันมาจากตรงที่ไหนอะครับ อ๋อของไทยเนี่ยนะครับพัทยา อ๋อตัวมันก็เหลืองๆ อ๋อครับผม นะครับ ใหญ่นะเนี่ย นี่คือที่จอดรถของเรานะครับ เป็นตึก 3-4 ชั้น นี่คืออาคารลานจอดรถ มีห้องน้ำให้ด้วย นี่นะครับห้องน้ำให้เข้าฟรีอันนี้คือตลาด ที่ ขายของทะเลเต็มไปหมดเลย มือปิ้งเหรอ
มือปิ้งค่ะ
ปิ้งอะไรบ้างนะ
โอ้ทุกอย่างเลยค่ะหอยใหญ่
กุ้งหอยปูหอยใหญ่
หอยใหญ่กุ้ง
กุ้งด้วย
พญากุ้งและพญาหมึกค่ะ
โอ้ปิ้งพยาหมดเลย ขาย โอ้ ไม่กลัวด้วย โอ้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 
อย่าเลยนะ
โอ้โหดินจาโอ้โห เก่งนะเนี่ย
เรียนว่ายน้ำมา
เหรอ
ใช่ อย่าลืมคายน้ำออกด้วย ก็เผลอขืนมันไปแล้วเมื่อกี้หนูตกน้ำ
เก่งจัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ป้าหอยแครงป้าลวกเนาะ
ลวก30 วิ
30 วิ
You can't put your trust in no man, no man, no man, no man.
I pull up just to see what's up. Whip came without the guts. Texas in my triple cup. I'm tripping on a trip with her. See me how I live it up. I'm tangled up in diamond cuts. You see they little bubble butts jiggle when they walk with us. Memphis niggas stepping, bitch, you never catch them punking us.
Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply. They all gone, am I late? Did I miss the invite? Maybe it's me, I can't tell, 'cause I ran out of time. Is this thing on? I can't tell, 'cause you never reply.
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดนางรำนะครับผม แสงแดดได้ น้ำเลยออกสีฟ้า สมกับที่ตั้งเป้าไว้นะครับ แล้วก็คนน้อยด้วย มีฝรั่งประมาณ 1% ที่เหลือคนไทยทั้งนั้น น้ำสะอาด ทะเลสะอาดขึ้นเยอะเลย เราไปดูกัน บรรยากาศเป็นยังไง สวยมากครับ คนน้อยมาก เห็นไหม โอ้โห <laughs> เราอยู่ที่ไหนนะแม็ก ประเทศอะไรวะ น้ำใส โอ้โห หาดแบบเงียบสงบ สมัยเราอยู่กันที่ไหน
ทะเล
ทะเล ทะเลแสนงาม ท้องฟ้าสดใส
ไปล้างเท้าก่อน
มาเห็นเรือใบ
ไป
อยู่ในทะเล ว่าไงคะ
จะเอาหนูด้วยเลย
โอเคไม่รอหนูด้วย
แป๊บนึง ก่อน
ยังเล่นไม่ได้นะอยู่แค่ตรงนั้นนะ รอชุดม้าก่อนนะ เอาแค่เท้าจุ่มน้ำมา
ต้องเอาซูชิ
ต้องเอาชูชีพเอาเท้าจุ่มน้ำอย่างเดียวพอ
ทาน
เท้าจุ่มน้ำนะอย่างเดียว
เออทรายละลายในน้ำเลย
เหรอ ว้าว น้ำกระเด็น <laughs> อย่าเพิ่งเล่นนะ อย่าเพิ่งเล่นนะ
ไฟ
เหรอ
แต่ว่า
ฟ้าใสเราอยู่กันที่ไหน
ทะเล
ทะเลสวยไหม สวย น้ำเค็มไหม
น้ำไม่เค็ม
ไม่เค็มด้วยเหรอทะเลอ่ะ ลองชิมยัง
ยังไม่ชิม
ลองชิมดิ ลองชิมดิ ลองเอาแกะมาชิมดิ
ไม่เอาอย่าชิมเลย
<laughs> อย่าชิมเลยอย่างเงี้ย
เอา
ว่ายขึ้นมา <laughs>
แต่ก็หนูเคยเล่นอะไรบางอย่างที่เขาบอกว่าเป็น
อ่า เออ
หนูไม่ได้กลัวขึ้น
ไม่กลัวคลื่น เอาขึ้นมายังขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว <laughs> ขึ้นมายัง
น้ำทะเล
ใสมาก มาแล้วใส่วิ่งมาแล้วฟ้าใสวิ่งมาแล้ว อยู่แค่ตรงน้ำนะ
ฉันว่านะข้างล่างใต้ ใส
น้ำใสมากดู
ไหนลองแตะ
น้ำโดนขาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว้าวเย็นเจี๊ยบชื่นใจ น้ำใสมากเลยอ่ะ
ใส
น้ำสีฟ้า โอ้ เจ๋วเลย <laughs> แว่นน่ารักจัง
ว่านั่งเล่นทรายตรงนี้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวรอไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกัน เนาะ ทรายละเอียดนุ่มมากเลย น้ำใสมากครับสีฟ้าเลย โชคดีวันนี้แดดออก อยากเล่นไหม
อยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดก่อนรอหม่ามี้เอาชุดมาก่อน
แต่ว่ามันมีที่อาบน้ำเนี่ย
หาดแบบเงียบสงบ